ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของคริปโตกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้ครับผมจะเน้นเป็นในส่วนของตัว Luna Classic นะที่ว่า เมื่อวันนี้นะครับ หรือเมื่อวานตอนประมาณวันนี้แหละประมาณ ตีสามถึงตีห้าเนาะราคาของเขาก็ได้บวกขึ้นไปถึงหลักสิบหรือยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าแต่ ustc ก็ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ก็ขยับขึ้นมาบ้างนะครับหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารในส่วนของตัว Luna ว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะ และมีข่าวดีจะมาบอกครับผม ในส่วนของของผลโหวตนี้ก็ได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ staking หรือว่าในส่วนของ burn tax หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ เนาะและตัวของ ซี แซด หรือว่า ซี ซี Binance เขาบอกว่าเขาจะสนับสนุนเนาะอ่าซึ่งก่อนหน้านี้อ่าก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบหกนี้ผมบอกว่าเขาจะทำการส่งมอบโค้ดให้กับตัว validator หรือคนที่เกี่ยวข้องเอาไปจัดการใช่ไหมครับก็ จะส่งมอบในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ของบ้านเราแหละถ้าเป็น ยี่สิบหก ยู ที ซี ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ของบ้านเราเนาะก็คือคืนคืนคืนหลังจากนี้แหละอ่าก็จะมีการส่งมอบโค้ดกันก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราดูก็ตัวมีแค่ตัว Luna เท่านั้นนะที่ยังบวกขึ้นอยู่นะตัว Luna Classic เนาะส่วนตัวอื่นในกระดานมันจะเป็นเหรียญไหนๆก็แดงทั้งหมดเลยนะอ่าตอนนี้เขาก็ยังบวกขึ้นมาอยู่แค่เหรียญเดียวก็คนรู้ว่าโอ้ขนาดยังไม่ stake ก็ยังบวกขนาดนั้นถ้าเกิด stake ขึ้นมาอุปทานมันหายไปจากอุปทานหมุนเวียนเนี่ยมันจะสูงขนาดไหนนั่นเองครับก็เขาอาจเขาเคยลงมาแบบเหมือนดินถล่มคือแบบดิ่งลงมาเลยอาจจะขึ้นสูงเหมือนคลื่นสึนามิอีกรอบหนึ่งก็ได้ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าจะให้ถึงหนึ่งบาทหรือว่าถึงห้าสิบตังค์เนี่ยผมคิดว่าต้องใช้ระยะเวลาแต่ว่าการที่เขาจะพุ่งขึ้นไปหลังจากที่มีการส่งมอบโค้ดหรือการเปิดใช้โค้ด staking หรือว่าส่วนของ burn หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ tax เนี่ย อาจจะทำให้มูลไปในหลัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือไม่ใช่เรื่องธรรมดาอะไรเลยหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะขนาดตอนนี้มันก็ยังบวกขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมครับอ่ะ ในส่วนของ Binance เขาได้ออกมาประกาศนะครับว่า บอกว่าประกาศเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวเครือข่าย Luna Classic เนาะใน เวลา วันที่วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะเดือนแปดคือยี่สิบห้าที่ผ่านมาเดือนแปดสองพันนี้แหละเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเนาะก็เขาบอกว่าเพื่อนๆชาว Binance น่าจะเราจะมีการอัปเกรดในส่วนของ Luna Classic เนาะซึ่งก็จะทำให้ระบบเนี่ยทำการฝากถอนไม่ได้จะถูกระงับไปเนาะก็ แต่การซื้อขายทำอะไรยังทำได้ปกติเนาะซึ่งเขาบอกว่าการ หยุดให้การถอนหรือว่าการการโอนเงินนะครับก็คือการการถอนเงินการโอนเงินออกเนี่ยระงับไว้ก่อนทำไมเพื่อเขาต้องการอัปเกรดเองเพื่อเพื่อที่จะมารองรับในส่วนของตัว staking หรือว่า burn หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็บอกว่าใครที่จะทำการ ถอนเหรียญในช่วงเวลานี้ก็ให้ให้ข้ามไปก่อนเนาะเพราะว่าจะระงับระบบการฝากถอนสำหรับตัว ustc ประมาณวันที่ ยี่สิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยู ที ซี เนาะซึ่งก็ให้ทุกคนโปรดทราบไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นประกาศของเขานะว่าจะมีในส่วนของข้อเสนอ สามห้าหกแปด แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าห้า แล้วก็ตัว วี ศูนย์จุดห้าสองหนึ่ง แล้ว อ่าพวกนี้นะก็จะเป็นในส่วนของที่เราทราบกันอยู่แล้วคือตัวเบอร์ หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ แท็กแล้วก็ตัวในส่วนของ staking แล้วก็อะไรอีกมากมายที่จะตามมาอีกเนาะก็ แล้วก็จะมีตัวอัปเดตของ Binance ตอนนี้เพิ่มอีกไออีกข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากที่ Binance ประกาศไปแล้วนะก็ยังมาประกาศในส่วนของวันนี้อีกนะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก ก็มาประกาศซ้ำเติมต่ออีกว่าเออเขาจะมีการปิด การฝากถอนนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับในส่วนของเวลา วันที่ ยี่สิบหก นะครับอยู่ที่เวลา ยี่สิบสอง ยู ที ซี เนาะก็ให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการฝากการถอนในเวลานี้ไปก่อนนะสำหรับใครที่เป็นสายถือโฮอยู่แล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะเพราะเรารอเหรียญขึ้นกันอยู่แล้วนะนั่นก็แสดงว่าตัว ซี แซด เองเนี่ยเขาก็ ออกมา support อย่างที่เขาบอกจริงว่าเขาสนับสนุนตัว Luna Classic เนาะแล้วเขาก็จะช่วยนะครับในสิ่งที่เขาช่วยได้ก็เขาจะทำการ ทำการอัปเกรดในส่วนของโค้ดที่ได้มาเนาะก็ในส่วนของความคิดเห็นของชุมชนเนาะตามที่มีการสนับสนุนกันแล้วก็มีการดันกันจนมาถึงจุดนี้นะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์นะที่ใครบอกว่าเหรียญตายแล้วตอนนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาเป็น พี ดี ดี วี ดี อาจจะกลายเป็นแวมไพร์ก็ได้นะครับอ่ากัดคนไหนก็เลือดติดกัดคนไหนก็ติดเป็นแวมไพร์กันต่อๆไปแล้วแบบเป็นอมตะอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบเป็นเหรียญที่แบบฆ่าไม่ตายอะไรประมาณนั้นนะ แล้วเราก็มาเช็คในส่วนของตัว Luna นะครับเขาก็บอกว่าเหลือเวลาอีกสิบสี่ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ของตัว Luna Classic ในไม่กี่ชั่วโมงเอ่อในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มันผ่านไปด้วยดีนะขอให้ทุกคนที่ที่มาพักแล้วก็มีส่วนร่วมในส่วนของเรื่องนี้ได้รับรางวัลในอนาคตต่อไปแล้วก็เหลือเวลาสิบสี่ชั่วโมงสามสิบห้านาทีสามสิบหกวินาทีที่ระบบจะกลับมาเหมือนเดิมเนาะก็การออนชง on-chain อะไรพวกนี้ก็จะดีขึ้นจากแต่ก่อนเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีโค้ดมีอะไรเป็นของตัวเองที่แบบที่เราสามารถที่จะ ใช้ได้แล้วนะอ่าก็ถือว่าดีนะแล้วก็ตัวนี้มีส่วนของอัปเดต volume นะครับในส่วนของอ่า Luna Classic มีปริมาณการ เพิ่มขึ้นถึงสองเท่าในวันนี้แล้วก็สอง สามเป็นสามอันดับแรกของยักษ์ใหญ่คลื่นใต้น้ำก็ที่มีชีวิตอยู่ก็คือตัว Luna Classic เนี่ยมาที่อันดับสามในส่วนของ volume การเทรดในส่วนของ Binance นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจริง ก็ตอนนี้เราก็มาดูแล้วนะครับว่าอยู่ในที่อันดับสามจริงๆหรือเปล่าโอ้อันดับสามจริงๆด้วยนะครับส่วนของ volume เนาะที่มีปริมาณการซื้อขายปริมาณการทำธุรกรรมมากที่สุดใน Binance เนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะขยับขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้วนะครับ ดี วี ดี อาจจะแซง ในอนาคตก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มาครับมาต่อกันครับต่อกันยังไม่จบเนาะข่าวดีมันก็ต้องมีเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมครับอ่าในส่วนของตัว Luna Classic ก็มีการ มีการเทรดอยู่ที่อันดับสามนะก็คือ volume การทำธุรกรรมนั่นเองเนาะก็หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของ ตัว คริปโต ดอท คอม เนาะก็บอกว่ารองรับการอัปเกรดเครือข่ายตัว Luna Classic อ๋อกำหนดการเวลานี้วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็อ่า เวลาที่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเวลาบล็อกตัวแปรเนาะก็คือเหมือนกับ Binance เองคือกำลังการ support ตัว Luna Classic กันอย่างเต็มที่นะอ่าก็มีตัว คริปโต ดอท คอม มาช่วย support ด้วยเนาะซึ่ง Twitter นี่ของผมตอนนี้ก็ค่อนข้างเดือดนะในช่อง Discord หรือว่าในช่องของตัว Luna ที่เป็น Discord เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะก็เป็นอะไรที่แหม ก็แน่นอนนะครับเหรียญมันทำกำไรได้ถูกไหมใครก็อยากจะได้ถูกไหมครับก็ขอให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะอย่าให้กระแสมันตกนะครับให้มันขึ้นไปทะลุแนวต้านที่เขาเคยไปถึงเนาะก็ขอให้การ staking ครั้งนี้เป็นตัวจุดชนวนให้เขา moon ขึ้นไปอยู่เหนือระดับที่เขาเคยเป็นแนวต้านเนาะถ้าเกิดเขาขึ้นไปยืนได้แล้วขอให้แนวต้านนั้นเป็นแนวรับใหม่นะครับพร้อมที่จะส่งเขาไปในลานกระทิงในในวันที่เดิมเมิดอ่าที่เปิดตัวนะครับแล้วก็พากันไปด้วย moon ไปด้วยกันนะครับผมคิดว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าคนที่เก็งกำไรตัว Luna Classic เอาไว้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นชุมชนจริงๆครับไม่ใช่วาฬนะครับแล้วก็เป็นวาฬเป็นวาฬแค่ไม่กี่ตัวนะแต่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ทำลายยากแล้วเพราะว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรลงมาชุมชนก็พร้อมที่จะร่วมพลังการผลักดันให้มันกลับมาอยู่จุดๆเดิมที่เขาเคยอยู่นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่ายินดีนะคือว่าเป็นก้าวแรกๆนะครับก้าวเล็กๆนะครับอาจจะเป็นก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ก็ได้เนาะก็เหล่านี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับเพราะว่าขนาดที่บอกว่าเหรียญมันตายแล้วจนถึงทุกวันนี้มันปรากฏณตอนนี้กลับมา Binance แล้วกลับมาพร้อมที่จะ on-chain อีกครั้งและกลับมาพร้อมที่ stake อีกครั้งนะ อาจจะมีอะไรถ้าเกิดในอนาคตเขาบอกว่าจะมีการ repeg ถ้าเกิดมีการ repeg จริงและ repeg เป็นเหรียญ Luna Classic ด้วยที่ไม่ใช่ตัว Luna สองจุดศูนย์ นะถ้าเกิดเป็นการ repeg Luna Classic เดี๋ยวผมไม่อยากจะนึกภาพแล้วครับว่าราคาจะโดดขนาดไหนอ่า ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่เห็นอนาคตเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวกราวแล้วกันครับผม ซึ่งตอนนี้ในส่วนของ volume ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นแค่ volume ของ Binance นะถ้าเกิดเราไปดู volume ในส่วนของตัว KuCoin เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว KuCoin ตัว Binance ตัว BitX แล้วก็ตัว เกต ไอ โอ แล้วก็อื่นอีกนะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเอ่อ volume เขาค่อนข้างที่จะมีเยอะนะตัว KuCoin เป็นอันดับหนึ่งเลยห้าสิบห้าต่อมาก็เป็น Binance ก็เป็น BitX BitX เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสองของ เกต ไอ โอ ก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเนี่ยเห็นไหมครับว่านั่นแค่ตัว Binance นะถ้าเกิดจับหลายๆกระดานรวมกันเนี่ยผมรู้ไม่อยากจะพูดเลยว่าของเขาเนี่ยมันจะแบบ volume เยอะขนาดไหนนะ นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าตัว Luna Classic เนี่ยมันมีความนิยมจริงๆครับซึ่งจะทำให้ราคาของเขาเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยฉะนั้นใครที่เล่นรอบนะครับเล่นสั้นเล่นรอบเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีของการเล่นรอบเลยนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ แน่นอนครับมีข่าวดีเดี๋ยวมันก็ต้องบูม มาระยะเวลานึงใช่ไหมแล้วก็ต้อง drop ลงมาเพื่อสร้างฐานใหม่เหมือนย่อตัวเพื่อจะกระโดดใหม่นั่นเองครับก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมีข่าวดีก็รีบขายแล้วเกิดมีข่าวร้ายก็รีบซื้ออะไรประมาณนั้นก็คำนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตัวของตัว Luna Classic เอช คิว นะครับก็บอกว่าจำไว้ว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอใครที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ตอนนี้มันก็เป็นไปแล้วนะไม่ใช่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้แต่แต่มันเป็นไปแล้วอ่ะอ่าเหรียญว่ากลับมาแล้วอะไรประมาณนั้นอาจจะยังกลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็กลับมา แล้วก็ในส่วนของตัว Terra Rebel ก็ได้บอกว่าไม่หลับไม่นอนอีกต่อไปในเวลา สิบสี่ ชั่วโมงปริมาณการเริ่มปักหลักกับเครื่องมือตรวจสอบที่มีอยู่นะคือการกู้คืนและการรักษาความปลอดภัยบล็อกเชนควบคุมด้วยควบคุมด้วยตัวเองสำหรับเขาเลยนะก็เป็นการที่นะขึ้นมากาวเลยนะคือจะไม่หลับไม่นอนนะเหลือเวลา สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคือจะทำให้มันดีที่สุดอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับผม อ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ขอให้ Luna Classic เนี่ยพุ่งขึ้นไปยาวๆเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่จะลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่